นี่ครับที่ล้างรถหยอดเหรียญหัวลากเข้าได้เขาทำจนหัวลากเข้าได้นะแต่ก่อนไม่มีนะเพิ่งมีไม่กี่เดือนนี้เองนะครับผม นี่ข้างหน้า ก็สามแยก หน้าด่าน นี่ ถ่ายไปข้างหน้าหน่อย นี่ถ่ายเข้าไป เอาหัวลากมาล้างกันเยอะนะครับผม โอเค
นี่ครับ
ปิดกล้องได้
ก็ เป็นหยอดเหรียญนะครับโฟมน้ำยาน้ำฉีดน้ำเคลือบแก้วลมเนี่ยก็จะใช้โฟมสลายคราบก่อนนะครับอ่ะแม่หยอด ก็เหรียญ5เหรียญ10นะครับดูแม่บ้านหยอดมาเต็มเลย นี่ครับ ใช้แล้วก็ต้องเก็บนะครับ นี่ โฟมสลายคราบ เฮ้ยโดนน้ำไปหน่อยนึงโดนสีรถเห็นไหมออกเป็นขี้โคลนเลย อ่ะแม่กดก่อน โฟม เอาไปเอามาล้างทั้งคันนั่นแหละแม่ เอาให้เอี่ยมเลยเนาะ เผื่อพรุ่งนี้ฝนไม่ตกเลย
เราจริงๆนะ มันเป็นไปได้ยาก
<laughs> เป็นไปได้ยากมากนะครับ แม่มาถ่ายหน่อย
แต่มันมีแค่แก้วด้วยนะ
นี่ครับ โอ้ดูดิขี้โคลนออกเลยอ่ะ ก็เมื่อกี้ไปอัดจระบีมานะครับไอ้จระบีมันอ้อหมดแล้วเหรอ หมดยัง หมดแล้วโอเคครับเดี๋ยวหยอดเพิ่มนะครับเอาทีละข้างเอาทีละข้างดูเองแป๊บนึง ดูมันกัดออกดิ
อืม
โอ้โห โอเคผมอยู่น้ำแรงตาม โคตรยาว โอ้โห เดี๋ยวดิ
พอแล้วเหรออันนั้นอ่ะ
อ่ะพอก่อนเดี๋ยวเอาทีละข้างล้างทีละข้าง อ่ะ
เอาโฟมไหม
ผมไม่เอาแล้ว
โฟมพอแล้วเหรอ
แล้วจะถูเลยไหมล่ะ
มันจะสลายคราบได้ดีกว่า
อ๋ออันนี้ก็คือพี่เจ้าของ
ใช่ครับ
นี่ครับผม ก็รถหัวลากนี่มาล้างกันเยอะแล้ว
ใช่ครับ
เมื่อกี้
ปากต่อปากมาเรื่อยๆครับ
ปากจากปากนะครับเพราะเมื่อกี้ ผมฉีดตั้งแต่นู่นมาทุกคนผมลืมกดอัดวิดีโอนะครับดู ไม่ต้องไอ้นี่เลยนะครับไม่ต้องไอ้ถูเลยเอาแค่ว่ามันไม่เปื้อนเยอะนะครับเอาแค่ว่าออกแค่นี้พอ โอ้โหเดี๋ยวฉีดก่อนนะครับผม เหรียญหมดแล้ว เดี๋ยว เอาทีละฝั่งนะครับ เอาเลย เอากดไม้ กดไม้
กดแบบว่าแตะแตะแล้วปล่อย
แต่แล้วปล่อย โอเค โอ้โห มันเดียว มันจะมีแต่คราบกำมะถันแหละที่มันไม่ออกเนี่ย
ตรงนี้ยังไม่ได้ฉีดโฟมเลย
สุดยอดเลยอะครับ
มัน สะใจ
ไปกดโฟมดิ เธอกดโฟมเดี๋ยวฉีดให้
อ้าว
กดโฟมยัง
กดแล้ว กดยิงดิ
หมดแล้ว
อ้าว โอ้
เราตรงสีน้ำปิดสีน้ำก่อนแล้วกดโฟม
นี่ครับ แค่ฉีดอย่างเดียวพอ ไม่ต้องถู นี่ครับ
เดี๋ยวสายนี้ผมแนะนำเป็นฝั่งนี้
ได้ครับผม
แล้วก็พ่นตอนที่ไม่มีน้ำมันจะดีครับ
พ่น
มันจะพ่นตอนที่ไม่มีน้ำโฟมจะสลายคราบได้ดีกว่าตอนที่ลงน้ำ
ครับผม
ถ้าจะลงน้ำก็ต่อเมื่อที่คราบโคลนหนัก เราก็นำร่องก่อนแล้วก็ที่เหลือเราก็ค่อยลงโฟม
ครับ
ที่ดีที่สุด
ก็คือว่า ฉีดโฟมก่อนฉีดน้ำ
ใช่ครับผม
ครับ
จะสลายคราบได้ดีกว่าแต่ถ้าคราบหนักแนะนำลงน้ำไปก่อนนิดนึง
ได้ครับ
ครับ
อ๋อนี่ครับเดี๋ยวให้แม่บ้านฉีดให้นะครับ นี่ครับพี่เจ้าของที่นี่นะโอ้โหบริการดีมากพอรอบที่แล้วผมมาดูจอล้างนะครับแกก็จับสายให้อะไรให้นะครับผม นี่ครับเห็นไหม มาเตียงไทย
ไม่แล้วเธอไม่ไปดึงสายให้ฉันเมื่อกี้นะพี่เขาก็ไปวิ่ง
เอา พี่เขาบริการดี ไม่ยอมด้วยนะ ดูดิ <laughs> ไม่ยอม
ได้ไปฉีดน้ำไง
อ๋อในล้อฉีดเข้าไปในล้อหน่อยในกระทะ ข้างใน คัดซีคัดซีคัดซี คัดซีนั่นแหละ ข้างหน้าด้วยคัดซีข้างหน้าด้วย นี่ด้วยนี่ด้วย ไอพี่ก็ออกมากัน นี่ตรงนี้ด้วย นี่นี่นี่ นี่นี่นี่วางฝุ่นท้ายนี่วางฝุ่นหลังตัวแม่นี่ ล้อหน้าขัดยางล้อหน้าฉีดยาง เอาเนี่ยผมล้างแป๊บเดียวถึง100ไหมประมาณ100 บาท100 กว่าบาท
ไม่ถึงร้อย
ไม่ถึง
ไม่ถึงร้อยเลย
โอ้โหยังหยอดไม่ถึง100นี่ครับก็จะคุยกับแม่บ้านเอาแต่ช่วงล่างดูมันกัดนะครับ ดูฟองสลายกัดออกนะครับดูดิ ดำปีเลยเอาตัวเองออกไป
แสบมาก
ไปแสบหน้า ไป เราจะฉีดแล้วไม่กดให้เลย
อ้าว sorry
เดี๋ยวผมกดให้ก็ได้พี่
ได้เลยครับ กัดไม่กัดมาดูกระทะมีเนียม
ขาวมาก
ขา เดี๋ยวแป๊บนึงครับผม ตัวผมอ้วนไปหน่อย หน่อยไหม
นิดเดียวเอง
เยี่ยม นี่ครับล้างรถ100 กว่าบาทไม่ถึง100ด้วยมั้งถึงไหม
ไม่น่าถึง
ไม่ถึง เยี่ยมแล้วขนาดนี้ ถ้าจะให้เอี่ยมกว่านี้ก็คาแคร์ครับผม500เฉพาะหัวอย่างเดียว อันนี้เร่งด่วนแป๊บเดียวนะครับ100 กว่าบาทสุดยอดแล้วนะครับผม โหมีปืนแรงดัน ได้อัดคัสซีอ่ะที่มันเป็นขี้โคลนอ่ะออกหมดเลย คัสซีดำเลย โอ้เอี่ยมเลยบางฝุ่นขาวๆนี่ไปหมดเลยแก้มยงแก้มยางที่โดนขี้โคลน ไปหมดเลย โอเค ใครมารับชมคลิปนี้จบผมขอขอบคุณครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนนท์ Truck ไทยแลนด์ด้วยนะครับก็มาล้างแบบนี้ก็ต้องอย่าลืมเก็บของเขาด้วยนะครับผมเขาทำให้ใช้เราก็ต้องเก็บให้เขาด้วยนะครับ ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ ตอนนี้ก็ตั้งวาล์วเสร็จล้างรถเสร็จเรียบร้อยไม่มีอะไรทำนะครับรอรับหางพรุ่งนี้เช้านะครับผม ไปแล้วบ๊ายบาย
เราเอาผ้าตรงนี้เช็ดได้เลยครับ
อ๋อ
เรามีผ้าให้ผ้าทั้งหมดเลยครับ
รีผ้าให้หมดก็ยังไม่จบทุกคนมีเคลือบแก้วพร้อม พี่บอกว่าทั้งหัวนี่ประมาณ20 บาท
20 บาทครับทั่วเลยครับ
โอ้แล้วถ้าเราฉีดกระจกในน้ำก็ไม่เกาะเหมือนกัน
น้ำจะไม่เป็นคราบเลยครับผมเวลาโดนฝนน้ำจะไหลเร็วมากครับ
เวลาโดนฝนน้ำจะไหลเร็วมากเอาไหมแม่ เอาสินี่ครับเคลือบแก้ว ก็ฉีดได้ทั้งอย่างนี้เลยครับโดยที่แบบว่าไม่ต้องมันเปียกๆ
ไม่ต้องเปียกเลยไม่ต้องถูเพราะว่าคุณสมบัติจะเป็นน้ำยาช่วยเช็ดด้วยครับ
เอาคุณสมบัติเป็นน้ำยาช่วยเช็ด
ครับผม
ได้เลยครับผมโอ้โห
จะมีความหอม
ตอนแรกผมคิดว่ามาล้างแค่ช่วงล่างเนี่ยล้างขี้โคลนออกนะโอ้โหนี่ได้หลายอย่างเลยนะครับต้องลองนะครับก็ น้ำที่นี่ล้างพี่บอกว่าเป็นน้ำอะไรนะพี่
เป็นน้ำดื่มครับผม
เป็นน้ำดื่ม
น้ำสะอาด
น้ำดื่ม
น้ำสะอาดผ่านกรอง
ผ่านกรองผ่านปั๊ม
ผ่านปั๊ม
ครับผม
ก่อนที่จะมาถึงรถเรา
ใช่ครับ
โอ้โหถือว่าสุดยอดนะครับผม ตอนแรกก็เพิ่งเปิดได้กี่เดือนนะพี่
ตอนนี้อีก3 วันครบ3 เดือน
อีก3 วันครบ3 เดือนนะเพราะตอนที่นี่เพิ่งทำเหมือนกัน
เพิ่งทำครับ
ก็ ไล่ใครมารถเปื้อนๆนะครับเหนื่อยๆ ก็ข้ามเสร็จตัดหางเสร็จก็มาฉีดโฟมแล้วก็ลงฉีดอย่างนี้ก็เอี่ยมแล้วนะ
ได้ครับ
ดูจากนี้ก็เอี่ยมแล้วนะผมไม่ได้ถูเลยทุกคน
ใช้เวลาแป๊บเดียว
ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ กด เคลือบแก้ว แล้วกดไง
กดพี่บอกพี่
ไม่แต่แล้วปล่อยเลยไม่ต้องแช่ครับผม
อ๋ออย่างนี้เลยพี่
ครับผม
เราใกล้ไปไหมครับ
ถูกแล้วครับประมาณนั้นแหละครับผม
ประมาณนี้นะครับพี่เดี๋ยวมันจะซึมเข้าไปไอ้นี่เราเองเลยใช่ไหมพี่
มันจะไล่น้ำพี่สังเกตดูว่ามันจะไล่น้ำ
โอ้ ใช่ เอาแต่สีหัว
เอาหัวให้ทั่วเลยครับ ให้โดนผ่านๆก็ถือว่าโดนแล้วครับเดี๋ยวที่เหลือเราจะใช้ผ้าลูบ
นี่ครับ ผมล้างแต่
เป็นเนื้อเดียวกัน
โซนข้างล่างนะครับผมไม่ได้ล้างข้างบนเลย โอ้หอมด้วยเอง โอ้โห มันถีบน้ำออกเลยดูดิ ถีบน้ำออกเลยครับ อ๋อมันต่อสู้กับน้ำ
เนี่ยตรงนี้ยังไม่ได้เลย
เอาไปเอามานี่ชุดใหญ่เลยเนี่ยเหรอ <laughs> เดี๋ยวขอตรงกระจกหน่อย ไหน
ตรงไหน
ข้างหน้า
อืม20พอดีโฟ
โอเค20ทั่วหัวโอ้โหเก็บ
อันนี้ก็จะมีผ้า
สายพี่เขาให้เช็ดเราให้เราเช็ดพร้อมนะครับโอ้ขอบคุณมากครับพี่ อันนี้เช็ดอย่างเดียวนะอย่าห้ามเอากลับใช่ไหมพี่
ถูกต้องครับใส่ตะกร้าไว้ที่เดิม
โอเคครับอ้าวเช็ด นี่ครับ
ตู้เลยมันจะทำให้เราได้เช็ดรถได้ง่ายขึ้นไวขึ้น
อ๋อ
บันไดเราก็จะมีด้านข้างนะครับ
นี่ครับบันไดพี่เขามีไว้ให้
ไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลย
คือมาเอี่ยมกลับอย่างเดียว
ใช่ครับ มีครบทุกอย่าง
เอาแรงมากับเอาตังมาแค่นั้น
ตังมา
ถูกต้องครับ
<laughs>
ยังไม่มีที่สแกนนะจ๊ะ
ยังไม่มีที่สแกน
แต่แรกที่ผมได้ครับ
โอ้
แต่ตู้เรามีตู้แลกเหรียญ
<laughs> อ๋อพี่ก็จะอยู่ตรงนี้ตลอดเลย
ใช่ครับ
นอกจากออกไปกินข้าวนอกจากไม่เจอ
ใช่ครับผม
ครับ ไปกินข้าวหรือไปหาเด็กด้วยพี่
กินข้าวอย่างเดียว
อ้าวเดี๋ยว <laughs> แซวพี่เขาเล่นนะครับแต่พูดถึงเอี่ยมเลยทุกคน ผมไม่ได้ลงแฟบเลยนะครับลงน้ำยาสลายคราบแล้วก็ลงตัวนี้เช็ดอย่างเดียวนะครับ โอ้เอี่ยม โอ้ นี่ครับเอี่ยมเลยโอ้ตรงนี้ผมโดนอะไรมาเนี่ย แสดงว่า เขาเปิดประตูโดนผมนะครับ เอาที่ถึงนะครับผม โอ้แจ๋วเลยทุกคน เหมาะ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  เร็วด้วย นี่ครับ โอเคครับผม ก็เดี๋ยวให้แม่บ้านเงาแล้วนะเนี่ย พี่เขาบอกว่าพี่มีคนมาคอมเมนต์ว่าพี่ผมขอแก้มพี่ได้ไหมเอาเงากว่ากระจกที่บ้านผมอีกเหรอ <laughs> นี่ครับ
เช็ดไม่ถึง
เช็ดไม่ถึงเอาแค่ถึงก็พอ โอเคครับผมอย่ามีตัวนู้นอย่าเอาตัวนู้นมาขอเช็ดก่อน ไปยกมาก่อนเดี๋ยวไป
โอ้โหใช้เถอะนะ
เฮ้ยเบา
นี่เช็ดอะไรของเธอเนี่ย มันเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนสีใหม่พี่เขามาให้ทั้งสองสี
เยี่ยมไหม
เธอเช็ดไม่เอี่ยมเลย
อุ้ย เห็นไหมยังเงารถ โอ้โห
อยู่ข้างล่างยังไม่เช็ดเลย
โอเคครับผม
ฮะ
ตอนแรก กะว่ามาล้างอะไรนะแม่
มาล้างขี้โคลนออกจากล้อ
เฉยๆ
ล้อมันเฉี่ยว เฉยๆเลยจริง
แล้ว
ๆตัดภาพมา
ตัดภาพมาตอนนี้ครับผม เคลือบน้ำยาพร้อมเรียบร้อยกระจกดูแก้มเกิ้มสีรถนะครับ
เหลืออย่างเดียว ขัดยางดำ
ขัดยางดำเหลืออย่างเดียวขัดยางดำเอ้าแม่เช็ดตรงปลายกระบองเลนหน่อยนี้นะ โอ้ แค่นิดเดียว งบถึง100ไหมไม่ถึง150อ่ะ ร้อยหน่อยๆไม่ถึง150รถเกี่ยมเลยครับผม เอาแต่แรงกับเหรียญมานะครับดูดิ นี่ครับดู ไออย่างเงี้ยผมมันไม่เอี่ยมเห็นไหมมันโดนกำมะถันมานะครับเดี๋ยวต้องเช็ดอีกรอบหนึ่ง ดูกระทะผมไม่ได้ถูเลยทุกคน ดู โอ้โห อันนี้อย่าไปลงน้ำยาจบเลย เอี่ยมนี่ครับรถเต็มเลย แป๊บเดียวนะครับ มีช่องดูดฝุ่นพร้อมนะครับช่องดูดฝุ่นช่องอะไรพร้อมนะครับแต่หน้ารถผมเก็บหมดแล้ว เยี่ยม เอี่ยมครับผม นี่ครับ ไปแล้วบ๊ายบายขอบคุณมากครับยังไม่จบครับผมพี่เขาบอกว่าพ่นสภาฆ่าเชื้อไหมเดี๋ยวพี่แถมให้จัดครับผมไม่เคยขัดอยู่แล้ว <laughs> แต่เอาตัวเองมาถ่ายเดี๋ยวเขาถอยหลัง ก็รถเข้าได้ทุกช่องเลยครับหัวลากเข้าได้ทุกช่องพี่เขาบอกว่าทำเผื่อรถหัวลากโดยเฉพาะนะครับเข้าได้ทุกช่อง ปิดก่อนนี่ครับ
ครับผม
ยังไงนะครับพี่
ขั้นตอนแรกนะครับอันนี้จะเป็นแนะนำเป็นสปาฆ่าเชื้อครับผม
สปาฆ่าเชื้อ
โอโซนก็คือเราจะขั้นตอนแรกเราหยอดเหรียญก่อนครับ
ครับผม
ถ้าเป็นครั้งแรกนี่จะ20 บาท30 บาทก็ได้นะครับ
ครับผม
แล้วหลังจากนั้นเราก็หยิบสายแล้วพร้อมก่อนแล้วเราค่อยกดปุ่มนะครับ
ครับผมอ๋อ
แต่ สปา
แต่เราหยอดอย่างเงี้ยเรายังไม่กดเนี่ยคือเวลามันก็จะไม่เดินใช่ไหมพี่
ก็ไม่เดินนะครับเวลาไม่เดิน
อ๋อ เมื่อกี้ผมเถียงกับแม่บ้านอยู่ว่า เวลามันเดินหรือเปล่าเวลาตอนที่เราไม่ฉีดอย่างเงี้ยพี่อ๋อเวลาเราหยุดฉีดหรืออะไรเงี้ยคือมัน
ไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวไม่เดิน
ทุกอย่างอยู่ที่เวลาครับ
อ๋อ
ไม่ได้อยู่ที่เราบีบนะครับ
อ๋อโอเคครับทุกอย่างอยู่ที่เวลาอันนี้ผม
นี้ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการสตาร์ทรถแล้วเปิดแอร์
อ๋อเราฉีดเข้ารูแอร์เหรอพี่
ได้หมดเลยครับเพดานที่เป็นสีเขียวเป็นผ้าเพดานถ้าเป็นเบาะผ้าเราสามารถพ่นที่เบาะผ้าได้แล้วก็ช่องแอร์แล้วก็ด้านล่างที่เป็นพรมเราสามารถพ่นได้หมดเลย
ครับ อันนี้คือฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อ
ดีเลย ผมจะได้แม่บ้านจะได้ไม่บ่นผมว่า ก็จะได้ฆ่าเชื้อแม่บ้านนะครับ เปิดแอร์ได้ใช่ไหมพี่ ได้ครับ พี่เขาบอกว่าให้เปิดตารถแล้วเปิดแอร์ แล้วฉีดเข้ารูแอร์ใช่ไหมพี่
ฉีดนี่
อ๋อ4 วิ
อืม
โอเคครับพี่ พร้อม
บีบได้ บีบเลย
1 2 3 4 1 2 3 4อุ้ยยังหอม1 2 3 4 1 2 3 4นี่ครับ โอ้หอมว่ะ
ผนังเพดาน เบาะ เบาะคนขับ
เรียบร้อย ไปก่อน ก็ฉีดเสร็จแล้วครับผมตอนนี้ให้มันทำงานก่อน2 นาทีพี่บอก2 นาทีแล้วขับออกได้เลย ฆ่าเชื้อนะครับมีนี่เลยทุกคน
โอโซน
ทายาซุ้มล้อก็มีนะครับโอ้โห เติมลมก็ได้ดูดฝุ่นก็ได้นะ โอ้มีครบทุกอย่างเลย car care ย่อมๆแต่เราลงแรงเอง แต่ว่าจะไม่ราคาถ้าไม่เท่า car care ถือว่าเราถ้าเราอยากล้างรถอ่ะ ผมจะเป็นคนที่แบบว่า ล้างรถเองอ่ะมันยังรู้ว่าตรงไหนหลวมตรงไหนอะไรมันทำนองนี้พี่
ใช่ครับ
ถ้าไปจ้างเขาล้างแล้วก็จ้างอยู่แล้วนะเราไม่รู้หรอกว่าตัวไหนหลวมบางทีคนล้างรถเขาก็ไม่ได้ดูว่าตัวนี้หลวมเขาก็ไม่ได้แจ้งเรา อย่างผมล้างเจอตัวนี้หลวมผมก็รู้แล้วตรงนี้นะตรงนี้นะอย่างเงี้ย มันจะเป็นอย่างนี้นะถ้าใครขับรถใหญ่หรือว่าอะไรจะเข้าใจ ล้างรถแล้วเราเหมือนมันได้ตรวจเช็คไปด้วย ยามล้างนะครับ โอเคผมไปแล้วบ๊ายบายเสร็จเรียบร้อยครับสวัสดีครับฝากไว้ด้วยนะครับชื่อร้านอะไรนะพี่
Top Speed Car Wash ครับ
Top Speed Car Wash
Top Speed Car Wash ครับ
ก็ร้านตั้งอยู่ที่เชียงของนะครับออกมาจากหน้าด่านเชียงของเลี้ยวขวามาร้านอยู่ซ้ายมือนะครับ เลย สามแยกหน้าด่านมาประมาณ200 เมตรอยู่ซ้ายมือนะครับผมก่อนเข้าไปเชียงของนะครับโอเคไปแล้วบ๊ายบาย ที่แลกเหรียญก็มีโอ้พี่นี่ตังร่วงพี่ ขอบคุณครับครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ พี่เขา
สวัสดีคร
ฝากัด้วยครับฝากด้วย
บฝากด้วยนะครับ
<laughs>
ล้างรถหยอดเหรียญ Top Speed Car Wash รถหัวลาก รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ บริการ 24 ชั่วโมงค่ะ
ท้ายคลิปตอนฉีดอาจจะไออะไรนะจามแต่ตอนนี้โคตรหอมอ่ะ
หอมมาก
หอมมาก
มันฆ่าเชื้อ
มันฆ่าเชื้อหอม นี่ครับล้างเองโดนฝนยังไม่ซีเรียสเท่าไหร่ไอ้จะไปจ้างเขาล้าง700-800 500แล้ววิ่งไปโดนฝนนี่เป็นอะไรนะแม่บ้านพูด
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
จ้างเขาล้างเฉพาะหัวห้าล้าง 500
จ้างเขาล้างเท่าไหร่ ล้างเองไม่เสียดายเท่าไปจ้างเขาล้างแล้วไปโดนฝน
แต่ว่าถ้าจ้างเขาล้างแล้ววิ่งไปไม่โดนฝนเนี่ย
เสียใจ
เสียใจไปบ้านอ่ะ โห เงียบ โอ้หอมมากข้างใน หาอะไรกินโลตัสครับผมไปแล้วบ๊ายบายจริงๆแล้วทีเนี้ย
มาแล้วนะครับผมเสื้อนอนนทักไทยแลนด์นะครับผมก็มีทั้งขาวทั้งดำแล้วก็มีเสื้อฮู้ดมีแขนสั้นและแขนยาวนะครับผม
โอเคครับ
ใครสนใจไซส์อะไรก็ติดต่อทางเพจหรือทาง add ไลน์ ID ไลน์ได้เลยนะครับผม เสื้อหล่อๆเลยครับผมตั้งใจทำมากครับผม เสื้อฮู้ดเป็น pre-order ครับผมใครสนใจก็สั่งได้นะครับรายละเอียดหน้าเพจเลยนะครับผม นี่ครับช่องการดังติดต่อนะครับแล้วก็น้ำยา The Tire Truck นะครับเป็นน้ำยาเช็ดยางดำตัวกันน้ำนะครับก็ฝากอีกหนึ่งตัวด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ